สวัสดีครับ นายจิมรีวิวรับทำสี J Custom Painting ครับ โอเค วันนี้มาโชว์รีวิวส่งงานลูกค้าหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวไปรวบรัดเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ มาด้วยงาน Glock ยี่สิบสอง นะครับ เป็นงานของ Marui เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ Marui นั่นเองอ่าตัวนี้มีซ่อมคอตรงนี้นะครับ มันแตกร้าวมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับสองฝั่งนะฮะ ก็ซ่อมอุดขัดไปนะครับ แล้วก็ธีมสีนะครับคุณลูกค้าอยากได้สไลด์สีขาว ท่อนอกสีแดงนะครับ แล้วก็มีธงชาติญี่ปุ่น แล้วก็มีฟอนต์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ให้มันได้กลิ่นอายของความเป็นมารุอิเจแปนนิดนึงนะครับอ่ะผมก็วาง layout คร่าวๆแบบนี้นะครับ ก็คือธงชาติญี่ปุ่นเนี่ย วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟอนต์ญี่ปุ่นวางไว้ตรงนี้ ไปแปลเราเองได้มีความหมายนะครับ เป็น quote ที่ผมคิดเองนะ <laughs> ใส่ Google แปลได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ marking ที่เห็นนะครับ ก็จะต้องทำ marking ทั้งหมดนะครับ ตรงคอหลังปอกนี่นะครับ สีน้ำเงิน ให้มันตัดกับโทนสีแดงนะครับ แล้วก็สไลด์สีขาว ดูเผินๆเนี่ยธีมจะคล้ายๆธงชาติไทยนะครับ แต่ไม่ใช่ ความตั้งใจของผมก็คืออยากให้มันเป็นคล้ายๆฟอร์มแบบกันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ ถ้ามีสีเหลืองด้วยก็จะเป๊ะเลยนะครับ อ่ะสาเหตุที่วาง layout ของธงไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเล็งศูนย์เล็งนะครับ อ่า มันจะไม่ไปกวนสายตานะครับ อ่ะ มันจะถ้าถ้าวางไว้ตรงนี้มันจะกวนสายตาเนาะ ผมลองเอาฟอนต์มาวางไว้ข้างบนตรงนี้กับข้างๆตรงนี้ด้วยก็รกไปนะครับ เลอะเทอะ ผมว่ามันเลอะเทอะไปมันไม่สวย มันไม่เรียบหรูดูแพงนะครับ โอเค ส่วนทำไมไม่วางด้านนี้บ้างนะครับ การออกแบบนะ หลักคิดของผมก็คือ ตรงนี้มันเป็นออสเตรียใช่ไหมนะครับผมก็อยากให้คงความเป็น original original ของ Glock ออสเตรียไว้นะครับ ถ้าขยับธงชาติมาไว้ตรงนี้ก็จะขัดแย้งออสเตรียหน่อย ไม่รู้สิ ความคิดผมนะ หลักคิดผม ถ้าเป็นฟอนต์ญี่ปุ่นตรงนี้นะครับ มันก็จะดูเลอะเทอะอะมีมีเยอะมากเลย marking ฝั่งนี้นะครับ อ่า ผมก็เลยเอาฟอนต์มา มาวางไว้ฝั่งนี้ ซึ่งมันจะมี serial number ตรงนี้ก็สอดรับกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ปิดงานด้วย ทู เค ด้านนะครับ ทู เค ด้าน ด้านประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มันก็จะได้ feeling แบบสวยๆ ของจริงนะครับ โอเค ตอนนี้แจ้งก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็คือใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า แฟนเพจก็ยังติดต่อได้นะครับ inbox เข้ามาได้ แล้วก็ ถ้าเพจเนี่ยมันจะโพสต์รูปไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดน แฮ็กบัญชีโฆษณา นะครับ เอ่อ ก็เลยบัญชีโฆษณาผมเนี่ยก็เลยโดนโดนปิดถาวร โดนแบนถาวรนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังส่งเรื่องอุทธรณ์อยู่นะครับ Facebook มันน่าจะ รู้เรื่องแหละนะครับ เพราะว่าผม เอ่อแสดง หลักฐานยืนยันตัวตนว่ามีตัวตนจริงแล้วนะครับ ก็ได้แต่รอตอนนี้ ก็ติดช่องทางติดต่อหลักดูผลงานหลักก็คือเป็น Facebook หลักของผมนะครับ จิรวัฒน์วีมันตา search ได้เลยนะครับ แล้วก็ทาง YouTube นี่ก็ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เอ่อ J Custom Painting ตีราคาไม่ได้สร้างบ้านนะครับ โอเค ราคามิตรภาพครับผม สวัสดีครับ